เรา87นะครับ87ถ้าเราจะไปใช้งานกับอะไรเราก็ต่อครับแต่ตัวนี้ผมจะ test กับ หลอดไฟ12โวลต์ครับหลอดไฟ12โวลต์ตัวนี้ test ให้ท่านผู้ชมขั้วลบของรีเลย์นะครับแตะไปแล้วสังเกตที่หลอดไฟนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นหลอดไฟไหมครับเห็นไหมติดนะครับ แสดงว่ารีเลย์ตัวนี้ใช้งานได้ 100% นะครับ ดูนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพามา เช็ครีเลย์4ขา รีเลย์รถยนต์12โวลต์4ขานะครับ ว่าวิธีเช็คจะต่างจากรีเลย์12โวลต์5ขายังไง วิธีเช็คและก็ ความแตกต่างนะครับ4ขากับ5ขามันต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ก่อนชม อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาดูวิธีการเช็ครีเลย์4ขากันบ้างนะครับ หลังจากที่ผมเคย สอนวิธีเช็ครีเลย์5ขาไปแล้วนะครับ มาดูความแตกต่างของรีเลย์4ขานะครับตัวนี้คือรีเลย์4ขา12โวลต์นะครับใช้กับรถยนต์นะครับ นี่12โวลต์ นะครับ4ขากับ5ขา4ขาเราก็นับตามจำนวนขาเลยนะครับ1 2 3 4นะครับ5ขาเหมือนกันนะครับก็จะนับ1 2 3 4 5ขาเหมือนกันนะครับ ที่ขาก็จะมีขั้วบวกนะครับ เป็นขั้ว เป็นตัวเลขบอกนะครับแต่ละขานะครับบอกเหมือนกันนะครับ4ขาก็มีบอกนะครับ จะมีขั้ว30 87 85 86เหมือนกันนะครับตัวนี้ ครับ แต่5ขาจะมี87 2ตัวครับ 87A แล้วก็87มาดูการเทส4ขาบ้างนะครับว่าต่อยังไงนะครับ ว่าเช็คยังไงนะครับ ตัวนี้คือเป็น วงจรนะครับหรือไดแกรมที่ผมเขียนมาให้เข้าใจง่ายนะครับ4ขาก็จะมีขั้วนะครับ85 86เป็นคอยนะครับ30 87นะครับ87ก็ กับ30ก็เหมือนสวิตช์นั่นเองนะครับ นี่ครับ ดูวิธีต่อนะครับ จากบวกแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ถ้าไม่มีสวิตช์ก็ผ่านตรงมาเลยนะครับ ถ้ามีสวิตช์ก็ใส่สวิตช์นะครับตรงมาเข้าที่ขั้ว85ของรีเลย์นะครับจากแบตเตอรี่ครับ ต่อมาขั้วลบนะครับขั้วลบ ก็ ตรงมาที่86เลยนะครับ86 ขั้วที่86เลยนะครับ ต่อมาขั้ว30นะครับคือขั้ว ไฟตรงจากแบตเตอรี่นะครับวิ่งมาเข้าเลยครับ12โวลต์นะครับ12โวลต์เหมือนกันนะครับ แล้ว87นะครับ87ถ้าเราจะไปใช้งานกับอะไรเราก็ต่อครับแต่ตัวนี้ผมจะ test กับ หลอดไฟ12โวลต์ครับหลอดไฟ12โวลต์ตัวนี้ test ให้ท่านผู้ชม เห็นนะครับหลอดไฟ12โวลต์หลอดไฟก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ขั้วบวก จะต่อที่87นะครับ ขั้วลบก็มาต่อที่ ลบแบตเตอรี่นะครับหรือโครงรถยนต์นั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเช็ครีเลย์4ขากันบ้างนะครับ เห็นไหมครับมี4ขาเห็นไหมครับ เห็นตัวเลขไหม ตัวเลขไหมก็มี4ขานะครับ85 86 30 87เขาเรียก4ขานะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ตัวนี้สี่ขานะครับเดี๋ยวจะ test เบื้องต้นดูก่อนนะครับว่า test ยังไง อันดับแรกนะครับ เราก็ นี่ครับ ตัวนี้ สายสีแดงนะครับสายสีแดงผมจะ คีบหรือหนีบที่ขั้ว85นะครับ85ของรีเลย์นะครับ85รีเลย์ตัวนี้ แล้วสีดำเส้นสายสีดำผมจะต่อที่ขั้ว86ของรีเลย์นะครับ86คือขั้วนี้นะครับ ดูนะ ผมจะต่อ2ขั้วนี้ก่อนนะครับ85 86 85 86ดูว่า มันจะมีเสียงดังหรือเปล่านะครับ ขั้วลบนะครับสีดำ จะต่อที่แบตเตอรี่เลยนะครับ ขั้วบวก สายสีแดงครับ จะมาต่อที่ แบตเตอรี่นะครับ ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มีเสียงแสดงว่ารีเลย์ตัวนี้ 80% ใช้งานได้ครับแต่ก็ไม่ 100% เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราต้องทดสอบทุกขั้วนะครับทุกขาเลย เดี๋ยวผมจะมาใช้หลอดไฟ 12 โวลต์นะครับในการ test นะครับ นี่ผมจะต่อตามนี้เลยนะครับ ดูนะครับผมจะต่อแบบนี้นะครับ ผมจะต่อตามนี้ครับ เอาต่อ มาช่วยกันต่อนะครับ บวกแบตเตอรี่นะครับเข้า 12 บวกแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับเข้าขั้ว 85 นะครับผมจะใช้สายสีแดงนะครับ เข้าขั้ว 85 นะครับ 85 ของรีเลย์นะครับ 85 ของรีเลย์ ตัวนี้นะครับ 85 ของรีเลย์เข้าไปแล้ว ต่อมาครับ ต่อมา เดี๋ยวผมใส่เลยนะ ใส่เลยนะครับใส่เลย หนีไปเลย แล้ว86 86เหมือนเดิมครับ86เหมือนเดิมเข้าที่ เห็นไหมครับ86ของไอ ตัว รีเลย์เข้ากับขั้วลบนะครับ ขั้วลบ เดี๋ยวผมจะถอดขั้วลบก่อนนะ เดี๋ยวจะต่อให้ครบลูปก่อนนะครับเราก็นั่นนะครับ ต่อมานะครับ30ขั้ว30จากบวกแบตเตอรี่นะครับ30บวกแบตเตอรี่ ผมจะใช้สีเขียวนะครับสีเขียว30แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ30แบตเตอรี่สีเขียวนะครับ จะต่อตรงไปเลยนะครับที่ตัวของแบตเตอรี่นะครับผู้บวกนะครับ ผมหนีบไปนะครับ หนีบบวกไปแล้วนะครับ ต่อมาเหลือขั้ว87นะครับ87 87 87ก็คือ ดูนะครับ87 87ก็คือขั้วบวกของหลอดไฟนะครับ ขั้วบวกของหลอดไฟนะครับ ผมจะใช้ขั้วบวกของหลอดไฟนะครับ เข้า87นะครับ หนีบแล้วนะครับ87ของหลอดไฟแล้วนะครับแล้วก็อีกหลอดไฟขั้วหนึ่งนะครับเห็นไหมก็ไปต่อที่ขั้วลบนะครับของแบตเตอรี่นะครับ ต่อที่ขั้วลบนะครับของหลอดไฟ ข้างหนึ่งนะครับ ต่อที่ขั้วลบนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ ผมจะใช้ขั้วลบนะครับ ขั้วลบของรีเลย์นะครับแตะไปแล้วสังเกตที่หลอดไฟนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นหลอดไฟไหมครับเห็นไหมติดนะครับ แสดงว่ารีเลย์ตัวนี้ใช้งานได้ 100% นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่คือ รีเลย์4ขาครับจะต่อง่ายครับรีเลย์4ขามันจะเป็น NO นะครับสังเกตขั้ว87กับ30เห็นไหมครับ มันจะไม่ต่อถึงกัน เวลาจ่ายไฟมานะครับ จ่ายไฟมา85 86นะครับ จะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำนะครับทำให้30 87ต่อถึงกันทำให้หลอดไฟติดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่คือการเช็ครีเลย์4ขานะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับง่ายนิดเดียว นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาทวนอีกรอบนะครับ นี่นะครับ เราต่อมานี่นะครับ ต่อมาบวกเข้า85นะครับ แล้ว86ก็ต่อลบแบตเตอรี่ไปนะครับแล้วก็ขั้ว30ก็เข้ามาจากแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ12โวลต์นะครับ87จะเป็น ต่อไปใช้งานนะครับแล้วก็ ผมใช้หลอดไฟนะครับก็ขั้วบวก87เข้าหลอดไฟแล้วก็อีกขั้วหนึ่งของหลอดไฟเป็นลบนะครับ ที่ผมจิ้มเมื่อกี้นี้คือผมเอาขั้วลบนะครับ จิ้มไป ก็ทำให้เกิดการเหนี่ยวนำครบวงจรนะครับ ทำให้ เกิดสนามแม่เหล็ก30 87ต่อถึงกันนะครับ จึงทำให้หลอดไฟติดนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมทำคือเหมือนสวิตช์นั่นเองครับสวิตช์ ถ้าเราจะใช้กับแต่ แล้วก็เป็นสวิตช์แต่นะครับพอเรากดสวิตช์ตัวนี้นะครับ12โวลต์มาครบวงจรทำให้เกิดการเหนี่ยวนำ30 87ทำงานนะครับ แต่ก็ดังนะครับนี่นะครับคือ4ขารีเลย์4ขา12โวลต์ง่ายนิดเดียวนะครับปกติเปิดนะครับ ปกติเปิด ต่อใช้งานง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ